หายากเลยครับ
ครับ เพราะว่า
ควายเผือกนะครับ
ครับคันได้2 ปีคือแขวได้ฟันแล้ว ผมว่า143 44เกือบ45พอแล้วครับ
พ่อผมการันตีเลย ตัวนี้นี่มี150แน่นอนครับ
ครับผมก็คิดว่ามี150ครับเนี่ยครับ เพราะว่าเพิ่นหัวก็ได้แขวฟันน้ำนมเนี่ยแน่นๆอยู่แม่ว่าต้อม
โอ
หัวก็ได้ 22 เดือนครับ
้ย
ยังอยู่2 เดือนจังอีพ่อ2ขวบ เฮากับผสมช่วงล็อกเกือบสิ3เนาะบ่ต้อมเนาะ
แม่นครับพ่อ
2 ปี7 2 ปี8ก็จังผสม ผมว่า สิไปได้ไกลอยู่สิความสูงของเพิ่นเป็นเอื้อกเผายังเล็บขางามงามเลยบ่ต้อม ขาเหยียดดีคือหยังนี่ พูดไหมพอเอาต้อมเอื้อกเผาไหม
พี่น้องครับควายเป็นสาวตัวนี้เพิ่นจะได้เบิดเด้อพี่น้อง
ครับได้เบิดเป็นเพชรข้อ
ได้หน้าตากระดูกแข้งขาลำตัวเพิ่นยาวครับ
ครับ ครับลำตัวยาวข้อกับหัวจดไปเลยบ่ต้อม
พ่อย่างวนให้ผมเบิ่งบันท้ายเพิ่นนะครับ
ครับ แล้วก็มักยกครับผมให้งามมากเลยครับ เพื่อพี่น้องเพิ่นสั่งคน
ครับพ่อนี่คือรายการที่3เนาะครับ
ครับผมรายการที่3ครับ
อุ้ยพ่อละเอียดเพิ่นเป็นไหนครับ
แม่นี่คือเป็นแม่สาวครับผม สูง141บ่าวต้อมรับประกัน140บวกลบครับผม
โอ้ยพ่อขนาดแม่สาวเนาะ
ครับแต่แม่สาวอ่อนนะครับ หัวก็ได้21 เดือนครับผม ต่อเพิ่น